พ่อคะ พ่อแน่ใจนะคะว่ามาปิกนิกเป็นความคิดที่ดีน่ะ
รอก่อนสิ ปาฏิหาริย์อาจจะเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้แหละ
รุ้งกินน้ำ พ่อไม่ได้วางแผนสำหรับเรื่องนี้
พ่อไม่ได้วางแผนเรื่องนี้ โอ้ไม่นะ ฉันสูญเสียทุกสีทั้งหมดไปแล้ว
เราจะตามหาสีของท่านให้เอง
แต่สีอะไรที่เราควรจะหาล่ะ
รุ้งกินน้ำมี7สี แดง ส้ม เหลือง เขียว น้ำคราม และม่วง
ไปตามหาสีกันเถอะ
อย่าวิ่งเข้าป่าไปคนเดียวนะ
ฉันไม่เห็นสีแดงหรือส้มเลย ฉันเจอแล้ว
สีแดงมันดูน่าอร่อย
นี่คือสีส้ม มันหอมจัง ชิว
คลีโอและทีโออยู่ไหน โอ ทีโอและคลิปโอ
ฉันเจอพวกเขาแล้ว
ในป่ามีความอันตรายมากมาย อย่าลองอะไรคนเดียวถ้าไม่มีผู้ใหญ่ไปด้วย ดูนั่นสิ
และนี่คือสีแดง ฉันได้สีส้ม รุ้งกินน้ำ เราหาสีของคุณได้บางส่วนแล้ว
จะเอาสีนี้มาได้ยังไง
ฉันได้สีเหลือง
และเธอได้สีเขียว
นี่คือสีเหลือง
และนี่คือสีเขียว
ฉันอยากหาสีบ้าง มันคือสีน้ำตาล
รุ้งกินน้ำต้องการสีน้ำเงินครามและม่วง
ไม่มีอะไรที่เป็นสีน้ำเงินครามหรือม่วงเลย
เยชสีน้ำเงินและคราม นี่คือสีที่เราต้องการ รุ้งกินน้ำ เราพบสีน้ำเงินและครามแล้ว
ใช่ พวกมันคือสีของฉัน
เหลือเพียงแค่สีเดียวที่ต้องหา
ฉันจะหาเอง
ออลลี่ อย่าร้องไห้เลย ดูที่รุ้งกินน้ำสิ ขอบคุณนะพวกพอริงตันส์ พวกเธอช่วยกู้คืนสีของฉันไว้ พวกเราทำได้แล้ว ปิกนิกอีกครั้ง
ทีนี้ไม่มีพายุแล้ว เยี่ยมมากทุกคน ฉันจะไม่ลืมความเมตตาของพวกเธอเลย หวังว่าจะได้พบกันอีกนะ
ลาก่อนรุ้งกินน้ำ
ดูแลตัวเองนะ
พวกเธอเห็นไหมว่าการทำงานร่วมกันสำคัญแค่ไหน และอย่าคิดปิกนิกด้วยสายฝน
ค่ะพ่อ
การผจญภัยที่ยอดเยี่ยม